OIE Podcast นำการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศสู่ความยั่งยืน
การประชุมคณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งชาติ กอช กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ภาคอุตสาหกรรมเป็นหนึ่งในเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย อุตสาหกรรมไทยต้องแข่งขันกับต่างประเทศทั่วโลกอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่อุตสาหกรรมเดิมมีแนวโน้มปรับเปลี่ยนไปสู่อุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่สอดรับกับบริบทใหม่ของโลก ด้วยเหตุนี้ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือ สสอ ที่มีหน้าที่ในการจัดทำบูรณาการ ผลักดันนโยบาย แผนยุทธศาสตร์ ในการพัฒนาอุตสาหกรรม สู่การเติบโตอย่างยั่งยืน จึงได้จัดทำแผนพัฒนาอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีศักยภาพเพื่อตอบสนองต่อความต้องการยุคใหม่ และช่วยยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทย ให้สามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้ หนึ่งในกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอุตสาหกรรมดังกล่าว ให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม คือ การประชุมคณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งชาติ หรือ กอช ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในฐานะฝ่ายเลขานุการ โดยการประชุมคณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ มีทิศทางที่สอดรับกับแผนพัฒนาประเทศในทุกระดับ รวมทั้งเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้การบูรณาการของทุกภาคส่วน ทั้งนี้ การประชุมคณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งชาติ จะเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาร่าง แผนพัฒนาอุตสาหกรรม รวมทั้งประเด็นสำคัญด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ ผ่านกลไกระดับชาติที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ก่อนที่กระทรวงอุตสาหกรรมจะนำเสนอผลการประชุม กอช ต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรม ให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างบูรณาการ หลายท่านคงสงสัยว่ามีผลงานใดบ้างที่ถูกขับเคลื่อนผ่าน กอช จะขอยกตัวอย่างการประชุมครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบผลการประชุม กอช ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ รวมถึงรับทราบและเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะระยะที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และร่างแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมพืชกัญชงสู่เชิงพาณิชย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างนำเสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณาลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้กอช.จำนวน สาม คณะ ตามมติที่ประชุมกอช.ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยคณะอนุกรรมการด้านความสามารถในการแข่งขันภาคอุตสาหกรรม คณะอนุกรรมการด้านอุตสาหกรรมยั่งยืน และคณะอนุกรรมการด้านสิทธิประโยชน์และการอำนวยความสะดวกภาคอุตสาหกรรม เพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนการทำงานของกอช.ในประเด็นสำคัญ ด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้เห็นภาพของกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ ในระยะต่อไปที่ชัดเจน ครอบคลุมและรอบด้าน สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ นำไปสู่การยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมไทย สู่ความยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป สำหรับการประชุมครั้งต่อไปของคณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งชาติ คาดว่าจะจัดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก โดยการประชุมครั้งนี้ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ได้เตรียมเสนอร่างแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ เข้าสู่การพิจารณา ทั้งนี้ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม มีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรม ผ่านกลไกกอช.อย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศ ให้เติบโตอย่างเข้มแข็ง และนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถของภาคอุตสาหกรรมได้อย่างยั่งยืนต่อไป
ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช